วันนี้ลุงช่างได้ฟังคลิปเสียงหลุดของนายกกับฮุนเซน หลายหลายคนก็คงได้ฟังแล้วเหมือนกัน ฟังแล้วตกใจกันไหมครับลุงช่างตกใจมากถ้าเป็นเรื่องจริงนี่มัน มันคือขายชาติเลยนะสำหรับลุงช่าง ยิ่งตกใจหนักกว่านั้นอีกนายกออกมาแถลงยอมรับว่าเป็นเสียงนายกฮุนเซนยอมรับว่าเป็นเสียงฮุนเซนและเป็นคนปล่อยคลิปนั่นเอง แต่ที่นายกออกมาแถลง ออกมาแถลงด้วยความภาคภูมิใจว่าอ๋อนั่นเป็นการพูดเพื่อจะเหมือนกับการกุศโลบายที่จะหลอกล่อคุณลุงคุณลุงฮุนให้เข้าใจเย็น โดยการที่ด่าทหารของเราด่าแม่ทัพภาคสองแล้วคำพูดแบบนี้พูดได้ยังไงว่า นั่นไม่ใช่พวกของเราแม่ทัพภาคที่สองทหารเหล่านั้นไม่ใช่พวกของเราหมายความว่าคำว่าเราหมายถึงนายกกับฮุนเซนใช่ไหมแล้วแม่ทัพภาคที่สองกับคนไทยอื่นๆที่สนับสนุนไม่ใช่พวกคุณใช่ไหม อันนี้อยู่ในคลิปเลย แต่นายกก็ บอกว่าผมไม่เรียกคำว่าแถลงอะผมเรียกแถลงก็คืออ๋อนั่นน่ะเป็นกุศโลบายที่บอกว่าจะใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวพูดผมเคยพูดแล้วไงตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ใหม่ๆแล้วนายกบอกเดี๋ยวจะใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเดี๋ยวจะโทรคุยคุยกันตลอดผมบอกแล้วว่านั่นไม่ได้นั่นอันตรายที่สุดแล้ว เพราะอะไรเพราะเราไม่รู้เขาคุยอะไรกัน แล้วเนี่ยเป็นบทพิสูจน์ว่านี่แหละครับเขาคุยกันแบบนี้ แล้วเราจะรู้ไหมว่าเขายกอะไรให้กันไปอีก เขายอมอะไรให้กันไปอีกที่เคยคุยกันมา นี่แหละถึงบอกว่า คุยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคุณเอาความสัมพันธ์ส่วนตัวมาคุยไม่ได้ตั้งแต่ต้น ก็ยัง ยังผมไม่รู้จะเรียกว่ายังไงก็ยังทำแล้วเป็นยังไงครับพอคลิปหลุดออกมาก็มาแถแบบนี้ แล้วก็ที่ผมสลดใจมากคือ นายกไม่ได้รู้สึกสำนึกผิด นายกแถลงด้วยความภาคภูมิใจว่าเนี่ยฉันพยายามทำหน้าที่เพื่อประเทศด้วยวิธีการแบบนี้ ตกลงผมควรจะภูมิใจไหมพวกเราควรจะภูมิใจเหรอกับนายก ไม่ครับ มันน่าตกใจมาก มันอายชาวโลกมากขายขี้หน้าชาวโลกมาก ผมผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนอายุหกสิบปีนี้ผ่านนายกผ่านการรัฐประหารผ่านคนที่ยึดอำนาจผ่านมา เกือบทุกคน ไม่ทันยุค จอมพลสฤษดิ์เท่านั้นเองทุกคนผมนึกย้อนกลับไปอาจจะมีดีมีเลวถูกด่า ฟาดฟันกันคอร์รัปชันอะไรมีหมดแต่ไม่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมนึกทุกคนที่ผ่านมาคุณบรรหารคุณเจ้าฤทธิ์คุณ ทุกคนเลยไม่มีอย่างหนึ่งคือเขาไม่มีใครสักคนที่ผมผ่านรู้จักในชีวิตผมเนี่ยที่เคยเป็นนายกมาเนี่ยขายชาติขายแผ่นดิน เขาอาจจะฟาดฟันกันภายในทำโอเคเราด่าไปแต่ไม่มีแม้แต่คนเดียวผมนึกกลับไปยังไงผมก็ไม่เคยเจอ ว่ามีคนไหนเวลามีเหตุเกิดเรื่องของแผ่นดินแล้วเขาเขาทำอะไรที่ให้รู้สึกว่าขายชาติขายแผ่นดิน แล้วผมก็ไม่นึกว่าวันนี้ผมเจอ ผมไม่คาดคิดว่าผมจะต้องมาเจอ ผมไม่รู้ว่าพวกเรารู้สึกยังไง ผมอยากรู้ว่าพวกเรารู้สึกยังไง แต่สิ่งที่จะเป็นทางออกที่ผมอยากจะพูดนะครับ ผมอยากจะเรียกร้องไปยังพรรคร่วมรัฐบาล ภูมิใจไทย รวมไทยสร้างชาติ ประชาธิปัตย์แต่ประชาธิปัตย์ถ้าเป็นสมัยนี้ผมก็ไม่รู้จะเรียกอะไรจากเขาได้แต่อย่างน้อยผมขอสองพรรคหรือพรรคที่เหลือจะร่วมกันก็ได้คุณออกมาแถลงได้แล้วครับถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นอนุรักษ์นิยมคุณรักชาติรักแผ่นดินคุณต้องออกมาแถลงแล้วครับว่าคุณไม่ร่วมรัฐบาล เพื่อให้นายกเหลือแค่สองทางเลือก ยุบสภา โอเค อาจจะสะดุดในเรื่องงบประมาณแต่ไม่เป็นไรดีกว่าปล่อยไว้แบบนี้ แล้วว่ากันใหม่หรือนายกลาออกเหลือทางเลือกแค่นายกแค่สามคนอนุทิน พลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์แน่นอนก็น่าจะออกเป็นคุณอนุทินไม่เป็นไรครับ แล้วผมขอเรียกร้องว่าถ้าเป็นเคสที่นายกนายกลาออก ให้พรรคที่เหลือ รวมทั้งพรรคประชาชนแถลงร่วมกันและจับมือร่วมกันเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจสักหกเดือนไปจนถึงต้นปีหน้าเพื่อให้งบประมาณทุกอย่างผ่านและประคับประคองประเทศไปก่อนและเป็นสัตยาบันไว้เลยว่าเดือนไหนของปีหน้าคุณจะคืนอำนาจแล้วมาแข่งขันกันใหม่ ปล่อยวางเรื่องที่ยังถกเถียงกันแล้วทำไม่ได้เช่นแก้รัฐธรรมนูญอะไรซึ่งต้องยาววางไว้ก่อน เอาแก้ปัญหาปากท้องแก้ปัญหาชายแดนร่วมแรงร่วมใจกันรักษาแผ่นดินไว้ก่อน แถลงออกมาให้ชัดเลยครับไม่มีใครกล้าผิดสัตยาบันหรอกถ้าออกมาแถลงแบบนี้ แล้วปล่อยให้นายกกับพวกของนายกเนี่ยอยู่กับคำกลด่าของประชาชนไป นี่คือสิ่งที่เรียกร้องและเป็นทางออกของประเทศไทยที่ทำได้ วันนี้ผมเป็นคนหนึ่งที่ออกมา call out แล้วกันขอเรียกร้องนะครับเรียกร้องไปยังพรรคร่วมรัฐบาล รวมทั้งพรรคประชาชนด้วยในกรณีที่จะเกิดเหตุการณ์ที่สามารถจะมาจับมือร่วมกันได้ เรามาทำสิ่งที่จำเป็นเพื่อประเทศชาติก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวเราถึงเวลาเราไปแข่งขันกัน ให้ประชาชนได้รู้สึกว่า เขามีนักการเมืองที่พึ่งพาได้เขามีผู้บริหารที่พึ่งพาได้ อย่าให้ประเทศมันแย่ไปกว่านี้ ออกไปครับคุณอยู่ไม่ได้คุณไม่สมควรจะอยู่ อีกอันหนึ่ง ถ้าวันนี้นายกทำแบบนี้คุยแบบนี้แล้วฮุนเซนบันทึกเสียงโทรศัพท์แบบนี้ ผมถามพวกเราดีกว่าคุณคิดว่า ครั้งอื่นๆที่มีการโทรคุยกันหรือแม้กระทั่งบินไปคุยกันหรือแม้กระทั่งพ่อนายกไปคุยกับฮุนเซนคุณว่าเขาบันทึกเสียงไว้ไหม คุณว่าเขาบันทึกเสียงไว้ไหม ผมอะว่าเขาบันทึกทุกอัน แล้วถ้าเป็นไปได้ไหม ถ้ามันปล่อยออกมาเนี่ย ไม่มีแผ่นดินอยู่นะถ้าไปตกลงอะไรกันไว้เนี่ยแล้วฮุนเซนปล่อยออกมาเนี่ย พังเลยนะ เป็นไปได้ไหมถ้าเขามีคลิปเสียงตัวนี้เขาใช้ตัวนี้ในการต่อรองกับนายกเราบอกอ่าฉันมีคลิปตัวนี้นะ ฉันคุยกับเธอฉันคุยกับพ่อเธอฉันคุยกับนู่นคนนี้คนนั้นพวกของเธอไว้นะ ถ้าไม่งั้นฉันปล่อยนะปล่อยเธอพังนะ เท่ากับเขาสามารถแบล็กเมย์นายกเราได้ตลอดเวลาถูกไหมครับ ผมมีสิทธิ์คิดแบบนี้ เพราะเหตุการณ์มันทำให้คิดแบบนี้ ด้วยเหตุนี้ครับ เราไม่สามารถจะไว้วางใจนายกรัฐมนตรีคนนี้จากพรรคเพื่อไทยรวมทั้งวงวาน ของเขาทั้งหมดเนี่ยให้บริหารแผ่นดินแม้แต่วินาทีเดียวจากนี้ไป ขอเป็นคนหนึ่งที่ออกมาเรียกร้องครับ จะยุบสภาหรือลาออก ขอให้ทำและเรียกร้องไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลเป็นตัวหลักคุณนะจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้คุณช่วยประเทศได้ วันนี้อยากเห็นครับ